สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับวันนี้ก็มามีลายมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นลายเปิดนะครับ อ่าลายนี้สิต่อจากลายเกินนะครับ แต่ว่าลายเกินก็ทันได้จบดอกเอาลายเปิดไปก่อน ครับเดี๋ยวผมจะเรียนให้เบิ่งก่อนนะครับ ประมาณใดเรียนประมาณใดนะครับ มีโน้ตให้ไปนำนะครับ ครับอีกรอบหนึงครับ ครับ ยกตัวอย่างใส่ดนตรีเบิ่งนำนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างใส่ดนตรีให้นะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับผมที่โน้ตให้นำนะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวจะเป็น ตั้งเสียงก่อนนะครับอันดับแรกตั้งเสียงก่อนนะครับ สายหนึ่งนะครับ สายสองครับ สายสามครับ โน้ตตัวแรกนะครับ บรรทัดแรก ลาโดเรมิซอนนะครับลาโดเรมิซอนนะผมเห็นเบิ่งมือไก่นะครับ ที่เบิ่งยากนิดนึงนะครับ ลาโดเรมิซอนนะครับ ครับ ครับ อ่าต่อไปครับ ลามีซอนเลลาทีโดเลนะครับ อ่าเอาไหมครับ อ่าครับ ลาโดเรมีซอน ลามีซอนเลลาทีโดเลนะครับ อ่าได้นะครับ อีกรอบนึงครับ ลาโดเรมีซอน ลามีซอนเลลาทีโดเล อ่าโน้ตตัวต่อไปครับเราเปลี่ยนจากลาเป็นมีแบบนี้ครับ มีโดเรมีซอนนะครับ ลามีซอนเล มีโดทีลา อ่าครับ มี โดเรมีซอน ลามีซอนเล มีโดทีลานะครับ อ่าเอา เอาไหมครับอันที่แรกครับลาโด เรมีซอน ลามีซอนเล ลาทีโดเล ต่อไปครับมีโด เรมีซอน ลามีซอนเล มีโดทีลา ต่อไปครับมีเลโดเลโดลาซอนลา อ่าขึ้นเส้นสามครับมีเลโดเลโดลาซอนลานะครับอ่ารวมไมค์ครับ ตัวแรกครับบรรทัดแรกลาโดเรมีซอนเอาดี ลาโดเรมีซอน ต่อไปครับ ลามีซอนเล ลาทีโดเล ต่อไปครับมีโดเรมีซอน ลามีซอนเล มีโดทีลา มีเลโดเลโดลาซอนลา อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับที่อยู่ประมาณนี้นะครับอ่าเราลองมาเล่นต่อกันเลยนะครับ อ่าครับ พอเขากดเกินเขาเกินแล้วมานะครับเขาเล่นได้นี่นะครับอ่าผมยกตัวอย่างครับ เอาเขาไล่ตั้งหัวนะครับ อันนี้สอนไปเบิดแล้วนะครับ อันนี้ทบทวนมาอีกรอบที่เท่าไรแล้วก็บ่รู้นะครับสำหรับผู้ที่ท่านได้เห็นนะครับ ท่านได้เคยเห็นครับ ครับผมประมาณนี้ละโน้ตกับประมาณนี้ ครับผมฝากไว้ครับ ฝากไว้ก็ให้ฮัดนะครับ ครับผมประมาณนี้ละ